เชิญพบกับรายการ InterGOLD Weekly News สรุปข่าวทองคำประจำสัปดาห์กับผมนายโกอินเตอร์
สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างครับกับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่ามีข่าวที่สำคัญมากมายเลยนะครับ มีทั้งเงินเฟ้อนะครับ มีทั้งเฟดนะครับ แล้วก็ตัวราคาทองคำที่มีการปรับตัวร่วงลงมา ซะน่ากลัวเลยนะครับ ที่จริงก็ไม่ได้น่ากลัวมากเนี่ย หลายท่านก็อาจจะรู้สึกว่าราคาอาจจะอยู่แบบเดิมๆนะครับ แต่ว่าในทางเทคนิคแล้วเนี่ยมันเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยทองคำอาจเสียทรงขาขึ้นระยะสั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับณตอนนี้เนี่ยเราอาจจะได้พบกับการพักตัวของราคาทองคำอย่างน้อยประมาณ 1-2 อาทิตย์เลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้นบ้าง และเราสามารถจะรับมือยังไงกับราคาทองคำได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังในสรุปข่าวประจำสัปดาห์ครั้งนี้นะครับ เรื่องแรกเลยนะครับก็คือตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำเนี่ยก็เรียกได้ว่าเขาปรับตัวเนี่ยขึ้นมาโดยตลอดเลยนะครับ จนกระทั่งนะครับการประกาศเงินเฟ้อในวันอังคารที่ผ่านมานี่เองนะครับ ปรากฏว่าเงินเฟ้อเนี่ยออกมาเนี่ยลดลงนะครับต่ำกว่าคาดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ส่งผลให้ตัวทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นทะลุนิวไฮนะครับหรือทะลุ 1,800 เหรียญขึ้นไปสู่ระดับประมาณ 1,820 เหรียญนะครับ ก่อนที่จะโดนเทขายลงมา เพราะว่าอันนี้ไม่แปลกอะไรนะครับ เพราะว่าในวันพุธนะครับหรือคืนวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยเขามีเฟดรออยู่นะครับ ไม่แปลกที่ตลาดเนี่ยเขาจะเริ่มในการทำกำไรหรือขายทำกำไรมาก่อนนะครับ เพื่อรอดูท่าทีของเฟดนะครับในวันพุธที่ผ่านมานี่เองนะครับผมแล้วราคาทองคำเนี่ยก็ลงมานะครับอยู่ที่ประมาณระดับประมาณ 1,805 เหรียญ 1,807 เหรียญเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยในทางเทคนิคเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่เราน่าจะ follow buy นะครับโดยตามเทคนิคเลยนะครับ เพราะว่าพอราคาขึ้นทำ new high นะครับแล้วราคาลงมาทดสอบบริเวณ จุดสูงสุดก่อนหน้าหรือ high เดิมที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นจุดเข้าทางเทคนิคนะครับแต่ผลปรากฏว่าเนี่ย เข้ายังไงนะครับตั้งแต่วันพุธนะครับเป็นต้นไปเนี่ยเข้ายังไงเนี่ยราคาทองคำไม่สามารถขึ้นต่อได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่น่าสนใจแล้วนะครับแล้วก็เป็นอย่างนี้จนกระทั่งเฟดประกาศอัตราดอกเบี้ยนะครับปรากฏว่านะครับที่จริงแล้วเฟดเนี่ยก็เป็นไปตามคาดของคนในตลาดทั่วไปนะครับก็คือขึ้น2 step นะครับหรือว่าขึ้นอัตราดอกเบี้ยประมาณ 0.5% นะครับแต่ปรากฏว่านะครับสิ่งที่ไม่ได้คาดกันมาก็คือว่าตลาดคาดกันว่าประมาณครึ่งปีหลังของปี 2023 เนี่ย เฟดน่าจะมีการแบบ ชะลออัตราดอกเบี้ยหรือมีการ ลด อัตราดอกเบี้ยนะครับหรือว่าอาจจะมีการทำ QE หรือมีสัญญาอะไรสักอย่างนั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่ตลาดคาดหวังในประมาณครึ่งปีหลังของปี 2023 นะครับ แต่ผลปรากฏว่า พอเฟดออกมาเนี่ยเขาก็จะมีการครั้งนี้เป็นครั้งพิเศษนะครับเพราะว่าทุก 6 เดือนเนี่ยเขาจะมีการประมาณการดอกเบี้ยในอนาคตเงินเฟ้อในอนาคต ของปี 2023 2024 2025 นะครับปรากฏว่าในปี 2023 ทั้งปีนั้น เฟดนะครับคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 5.1% นะครับหรือว่าเนี่ยตอนนี้มัน 4.5% เนี่ยก็จะมีการขึ้นอย่างน้อยประมาณ3 step นะครับแล้วก็จะคงอัตราดอกเบี้ยแบบนั้นไปตลอดทั้งปีนะครับ ส่วนปีที่จะประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็นปี 2024 นั่นเองนั่นหมายความว่าปี 2023 ทั้งปีเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องทนกับอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับหรือดอกเบี้ยขาขึ้นไปตลอดทั้งปีเลยทีเดียวนะครับพอเป็นเช่นนี้เนี่ยเหมือนตลาดก็รับไม่ได้นะครับเพราะว่าคิดว่าเอ้ย โอ้ยเดี๋ยวมันจะเกิด recession แล้วทำไมเฟดยังไม่แบบลดอัตราดอกเบี้ยนะครับหรือว่าหยุดชะลออะไรไปเลยนะครับหรือทำอะไรสักอย่างให้มันกระตุ้นขึ้นมานะครับปรากฏว่าเฟดไม่สนใจนะครับเฟดบอกว่าจะเอาเงินเฟ้อให้ลงนะครับต่ำกว่าประมาณ 3% ให้ได้นะครับ 3% ถึง 4% ให้ได้ในปีหน้านะครับให้มันเป็นไปได้เลยนั่นคือสิ่งที่เฟดเนี่ยยอมแลกนะครับ ก็พอเป็นเช่นนั้นปั๊บเนี่ยตลาดหุ้นดาวโจนส์นี่ หลังจากที่ขึ้นทำ new high หลังประกาศเงินเฟ้อไปนะครับร่วงยับเลยนะครับทองคำก็เช่นเดียวกันนะครับขนาดซื้อที่ high เดิมเนี่ยไม่ขึ้นแล้วนะครับราคาก็ปรับตัวไหลลงเรื่อยๆนะครับในวันหลังจากวันพุธก็คือวันพฤหัสเนี่ยราคาทองก็ไหลลงมาประมาณ 1790 นะครับ 1790 ไม่ว่าแล้วก็ลงมาถึง 1780 เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไหลลงไปเรื่อยๆเลยนะครับวันพฤหัสที่ผ่านมานั่นเอง นะครับจนกระทั่งนะครับในวันศุกร์เนี่ยราคามีการ rebound ขึ้นมานะครับผมราคา rebound ขึ้นมาล่าสุดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 29,500 หรือ 1793 นะครับถามว่านะตรงนี้เนี่ยการ rebound แบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของทองคำไหมนะครับก็ส่วนหนึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีนะเพราะว่าอีกแค่ช็อตเดียวเนี่ยถ้าราคาสามารถกลับไปยืนที่ 1,800 เหรียญได้เนี่ยก็ถือว่าเอ้ยโอเคเฟดไม่มีผลแล้วก็ราคาจะมีการไหลขึ้นต่อได้นะครับ แต่ ในทางเทคนิคแล้วเนี่ย <laughs> นะครับ จากการที่ราคาเนี่ยหลุด 1780 ไปแล้วเนี่ยหมายความว่า แนวโน้มขาขึ้นในระยะสั้นหรือเทรนขาขึ้นในระยะสั้นเนี่ยที่เราขึ้นมาโดยตลอดเนี่ย ตลอดทั้งเดือนพฤศจิกาถึงเดือนธันวาเนี่ยตอนนี้มันน่าจะมีการพักตัวแล้วการ rebound ครั้งนี้เนี่ยถึง793ผมดันมองว่าเป็นการ rebound ทางเทคนิคมากกว่าเพื่ออะไรครับเพื่อโดนตบลงต่อนะครับ นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองส่วนตัวของผมนะ อย่างไรก็ตามเนี่ยจำเป็นที่ต้องลุ้นวันจันทร์นะครับ ว่าราคาเนี่ยจะสามารถดีดกลับขึ้นมาเหนือ 1,800 ได้หรือไม่ ถ้าราคาอย่างสามารถดีดกลับขึ้นมานะครับ เหนือ 1,800 หรือ 1,803 ได้เนี่ย แล้วเขายืนได้สักพักนึงเนี่ยโอเคเลยนะครับ การลงของเฟดเนี่ยอาจจะเป็นแค่การลงปลอมๆลงหลอกๆนะครับ เพื่อให้ทองเนี่ยสามารถขึ้นไปต่อได้ เพราะอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้ามามองในกราฟในระดับรายเดือนหรือรายสัปดาห์เนี่ยทองมันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ เพียงแต่ในระยะสั้นตอนเฟดเนี่ยทำให้ราคาทองเนี่ยเขาเสียทรงขาขึ้นไปแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่ามันอาจจะเป็นการเสียแบบหลอกๆก็ได้ อย่างที่บอกเทคนิคเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องรอ confirm รออะไรก่อนนะครับ ถึงเราจะเริ่มชัดเจนนะครับ ก็ต้องรอดูวันจันทร์กันต่อไปนะครับ แต่สำหรับใครที่ณจังหวะนี้เนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ แปลกๆแล้วเริ่มติดดอยอยู่ที่ 29,600 29,700 อะไรแบบนี้นะครับ จังหวะนี้เนี่ยราคาขึ้นมา 29,500 แล้วเนี่ยถ้าใคร อยากจะขายตัดขาดทุนอะไรเข้าไปเนี่ยก็สามารถขายทำกำไรได้นะครับ หรือขายตัดขาดทุนได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวรอไปรอดูวันจันทร์ว่าเขายังจะไปต่อได้หรือไม่ นะครับ ถ้าไปต่อได้เนี่ยเราค่อยกลับมาเข้าซื้อแบบถือว่าราคาอาจจะแบบ สูงกว่าหน่อยเนี่ยแต่เราได้ความมั่นใจกว่านะครับ ประมาณนั้นแต่อย่างที่บอกนะครับว่าที่เราพูดกันมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นขาเป็นเขาเรียกการมองในมุมมองระยะสั้นระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าใครได้จำได้เนี่ยในเดือนมกราหรือประมาณในปลายเดือนธันวาตามสถิติเนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดแปลกนะแต่อันนี้มันเริ่มผิดแปลกไประดับหนึ่งนะถ้าไม่มีอะไรผิดแปลกเนี่ยราคาทองคำอาจจะสามารถไหลขึ้นต่อได้นะครับโดยเฉพาะในต้นเดือนมกราเนี่ยที่เรียกว่า January Effect นะครับหลังจากที่เที่ยวหลังจากที่ได้โบนัสอะไรกันมาทุกคนแล้วเขาอาจจะกลับมาเอาเงินถล่มนะครับเพื่อลงทุนต่อก็ได้หลังจากนี้เนี่ยในช่วงประมาณเดือน มกราเนี่ยราคาจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับแต่อันนี้ในทางสถิตินะครับมันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้แต่ว่าสามารถลุ้นได้เช่นกัน ถ้าสำหรับนี้ถ้าใครถามว่าเอ๊ะจังหวะนี้เราจะซื้อที่ราคาไหนดีนะครับถ้าใครได้ตามกันมาเนี่ยผมจะบอกอยู่แล้วนะครับว่าบริเวณ 29,000 จน 29,400 เป็นต้นไปเนี่ยคือระหว่างนี้ 29,000 จน 29,400 เนี่ยเป็นจุดที่เราสามารถเก็บสะสมได้แบบระยะยาวนะระยะกลางถึงยาวเนี่ยคุณสามารถเก็บสะสมได้นะครับแบบโอเคเลยถือว่าตรงเนี้ยทำ ตามกราฟราคาทองไทยและเป็นจุดโลที่แบบ เป็นไซด์เวย์ที่แบบเด้งมาโดยตลอดเลยนะครับคือถ้าใครมีต้นทุนบริเวณตรงนี้อาจจะไม่ต้องกังวลมากเพราะว่าถ้าราคาทองเมืองนอกมันทะลุลงไปต่อเนื่องจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเงินบาทมันจะอ่อนมาช่วยเองนะครับคือระดับเนี้ยมันไม่ได้แย่อะไรนะครับแต่สำหรับนะตอนนี้ที่ราคาอยู่ที่ 29,500 เนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าใครเป็นสายเก็งกำไรระยะสั้นหรือซื้อมาด้านล่างเนี่ยตรงนี้ก็สามารถทำกำไรได้ปกตินะครับหรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าเอ๊ะเริ่มใจไม่ค่อยดีละมี 29,600 29,700 มันหนักเกินไปเนี่ย คุณทยอยตัดขาดทุนมาก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูในสัปดาห์หน้าว่าราคาทองเนี่ยเขาจะเลือกลงต่อหรือมี rebound ขึ้นไปเหนือ 1,800 นะครับ ถ้าเหนือ 1,800 เนี่ยยอมซื้อตามไปเลยนะครับอันนี้สวยนะครับแต่ว่า ถ้าเขาลงต่อเนี่ยเราก็ได้ไปหาเก็บที่ราคาที่ถูกกว่านี้นะครับผมโอเคนะครับนั่นก็เป็นสรุปข่าวประจำสัปดาห์ในครั้งนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านละกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับใครวางแผนเที่ยวอะไรยังไงเนี่ยก็ขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าในช่วงปลายปีระดับนี้ถ้าเขาแบบไม่ได้มีการแรลลี่อะไรเนี่ยบางทีราคาเขาจะนิ่งๆนะคุณสามารถไปเที่ยวได้สบายๆได้เลยนะครับเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวเรามาดอติดตามกันดูอีกทีละกันนะครับว่าตลาดเนี่ยตลาดทั้งตลาดเนี่ยเขาจะเป็นยังไงบ้างในปลายปีนี้เพราะว่า เหตุการณ์มันเพิ่งสดๆร้อนๆนะเรื่องเฟดเรื่องอะไรเนี่ยพอทุกอย่างเขารับข่าวไปเต็มที่แล้วราคามันไหลลงไปเต็มที่แล้วมันอาจจะมีการ rebound หรืออาจจะมีการอะไรก็ได้นะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องตามดูต่อไปนะครับแล้วก็ทาง InterGOLD เราเนี่ยก็จะเป็น ส่วนหนึ่งนะครับที่จะมาช่วยติดตามหรือว่าช่วยวิเคราะห์นะครับว่าณจังหวะนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยละกันนะครับสำหรับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ครั้งนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าใครมีคอมเมนต์อะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสวัสดีครับ